สวัสดีค่ะทุกคน ฝนนะ วันนี้ฝนจะมารีวิวตัวนี้เลย เซรั่มน้ำมันงาดุสิตาค่ะ ขวดสีเขียวนี้เลย คือเราเราได้มาประมาณสัก น่าจะปีที่แล้วหรือว่าต้นต้นต้นปีนี้ เราเราได้มาจากคุณป้าที่แบบเหมือนเขาขายด้วยแล้วเขาก็ใช้ดีใช้ดีด้วยแล้วก็บอกต่อเราแล้วเราก็แล้วเขาก็ให้เรามาสองขวดอันนี้คือขวดที่สอง คือแกะเลยแล้วก็ เราเราใช้ครั้งแรกนะแล้วเราเราชอบเราชอบเราชอบมากเลยแต่ว่า ทุกคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นสมุนไพรหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นเราอันนั้นเราเฉยๆว่าเราใช้ได้หมดอันไหนดีเราก็ใช้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยสรรพคุณมันก็คือบำรุงผิวหน้าผิวกายผิวชุ่มชื่นชะลอการลดลดเกิดแบบริ้วรอยแล้วก็ประกอบด้วยวิตามิน อี วิตามินซีโอเมก้าไลท์ช่วยทำให้ผิวขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ประมาณนี้เลย คือป้าเราอ่ะใช้ทั้งผิวหน้าผิวกาย แล้วก็ผมด้วยครบเลยแต่เราอ่ะใช้แค่ผมอย่างเดียวทีนี้ ป้าเราก็บอกว่ามันมันใช้ผิวหน้าได้ได้ดีนะคือแบบอย่างเช่นคนหน้าแห้งเนี่ยใช้แล้วแบบมันก็แบบ ไม่รู้ว่ามันไหมหรือว่าไม่เคยลองแต่ว่า ป้าเขาบอกว่าหน้าเขาไม่แห้งเลยก็เลยคิดว่าน่าจะดีดีแล้วก็แล้วก็พวกทาผิวเนี่ย ป้าเราก็บอกว่า มันมันมันช่วยแบบสมมติสมมติว่าเราแบบมียุงเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทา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 คือยุงไม่ไม่กัดเลยเว้ยก็เลยแบบเฮ้ยต้องลองแล้วอะไรเงี้ยอืม ใช่แต่ เราแบบเราประทับใจที่แบบ ผมเราเป็นผมทำสีใช่ไหมแล้วผมแห้งอย่างเงี้ยแล้วเราเราใช้ตัวเนี้ยครั้งแรกเลยนะ ดีมากเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะ เนี่ย น้ำมันก็เป็นน้ำแบบนี้ น้ำใสๆเลย แล้วก็แบบใช้แล้วแบบ ผมแบบไม่พันกันอะ เราเราใช้เราใช้แล้วผมเราไม่พันกันเลย อืม ดีมากเลยอะ เราชอบนะตัวนี้ เราไม่รู้ว่าเรามันราคาเท่าไหร่นะแต่เราเหมือนเราเคยไปไปดูในแบบ Lazada หรือ Shopee นี่แหละขายอยู่นะเห็นอยู่ ประมาณแบบสามร้อยสามร้อยอัพมันแล้วแต่โปรอ่ะสามร้อยเก้าสิบอะไร อืมแล้วแล้วเราเพิ่งเห็นแบบมีขวดเล็กด้วยนะขวดเล็กแบบว่าเราก็ให้มาอีกเหมือนว่าเราไปอุบลคือคือคืออันเนี้ย น่าจะผลิตที่อุบลนะ เนี่ย ผลิตที่อุบลเลยแล้วเราไปอุบลเพื่อไปเยี่ยมป้าเรากับปู่เราอืมไปเยี่ยมแบบเราเราใช้แล้วแล้วเราดีมากเราเราชอบมาก ทุกคนจะเห็นว่าเราแบบพูดซ้ำๆเพราะว่า เหมือนเราตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเราพูดไม่เก่งเราพูดหน้ากล้องไม่เก่งเลยแต่ว่าก็อยากจะแบบลองฝึกตัวเองดูหน่อยอะไรอย่างนี้ เห็นไหมความแตกต่างทุกคนเห็นไหมความแตกต่าง แต่ด้านนี้ก็เหมือนกัน เอาจริงความแตกต่างคือต้องลูบผม ลูบผมตอนที่มันแห้งแล้ว มันจะเงาหน่อยนะ มันจะเงาเงา เอาจริงนะ อันนี้แห้งรู้เลยอันนี้คือ คือสางผมไม่พันอะไรเลยไม่พันเลยนะนี่ยังพันอยู่เลยเนี่ย ไม่พันเลย มันแบบมันนุ่มมันนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็แบบผมแบบเงาผมแบบเงาเงาอย่างเงี้ย คือเราใช้ทุกวัน หลังสระผมเป่าผมไม่แห้งแล้วก็แบบ แล้วก็ใช้อันนี้ ใช้ตัวนี้เลยเซรั่มน้ำมันงา มันไม่ได้กลิ่นน้ำมันงามันกลิ่นแบบสมุนไพรหอมๆอ่ะ คือคือเราก็เคยแบบไม่ชอบนะที่แบบว่า ไม่ชอบใช้อะไรที่มันสมุนไพรเพราะเราไม่ค่อยชอบกลิ่นมันไง แต่อันนี้คือแบบไม่ได้กลิ่นแรงนะคือแบบ ก็ก็กลิ่นสมุนไพรอ่ะกลิ่นแบบอารมณ์แบบอโรมากลิ่นนั้นอ่ะกลิ่นแบบนั้นแหละเออ แต่ไม่ได้ฉุนไม่ได้อะไรนะคือมันดีนะทุกคน เนี่ย ดูดิ เราเราใช้มาหลายปั๊มแล้วอะประมาณสี่ห้าปั๊มแล้วมั้ง จริงๆเราใช้สองปั๊มก็โอเคแล้วสองปั๊มข้างนี้กับสองปั๊มข้างนี้เป็นสี่ครั้งเนาะอืมเนี่ย ดูดิ ผมไม่พันกัน เหมือนผมแบบคือตอนนั้นเหมือนเราดัดผมใช่ไหมแล้วเราก็ลองใช้เลยปรากฏว่าเราเราเราใช้ไปแล้วผมมันตรงเว้ยผมมันตรงอ่ะเราแบบเออดีว่ะอะไรเงี้ยแล้วผมก็นุ่มด้วย คือต้องลองไปตามดูเขียนว่าเซรั่มดุสิตาเซรั่มน้ำมันงาอะไรเงี้ยมันน่าจะขึ้นอยู่นะใน Shopee Lazada ต้องต้องลองดูนะเนี่ย สวยเลย เนี่ยเป็นรูปแบบดอกม่วงอ่ะ